สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลา รู้ทันการเมืองไทย วันนี้ ได้โอกาสดี คุยกับพญาไม้พี่เผด็จของเรานั่นเองสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับผมสงสัยว่า รัฐบาล4 เดือนเนี่ยเขาก็ตั้งแปลกๆนะครับรัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลชั่วคราวรัฐบาลลูกจ้างอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวละ4 เดือนทำอะไรได้บ้าง อยากจะรู้ว่ามันต้องเอาเรื่องสำคัญเรื่องปากท้องเรื่องอะไร ก็กลับมา อยู่ในนั้นเลยผมจะเอาโป๊กเกอร์กลับไปเป็นการพนันใหม่ช่วยกรุณาอธิบายหน่อยดิครับว่าแล้วโป๊กเกอร์ไปเป็นกับการพนันแล้วกัญชาจะกลับไปไม่ใช่ยาเสพติดหรือเปล่าครับเนี่ย
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยหรือว่าคำว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะ
ครับ
มันมีคำอยู่3คำที่เขาใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราเริ่มมี คณะรัฐมนตรีแล้วกัน
อ่า
เมื่อก่อนก็มีอีกชื่อหนึ่งนะคณะกรรมการราษฎร์นั่นไงเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะ
อืม
เขาเป็นชื่อแรกเขาคือคณะกรรมการราษฎร
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคณะรัฐมนตรีเขามีอยู่3คำสุจริต
อ่า ครับ ครับ ครับ
สุจริตแล้วก็ เสียสละ
ครับ
สามัคคี
อ๋อสุจริตเสียสละสามัคคีครับ
แล้วถามว่าผมก็ถามท่านบรรณวิทย์ว่า ตั้งแต่ท่านรู้จักรัฐบาลไทยมาเนี่ยมี3คำนี้อยู่ในตัวเขาไหม
<laughs>
ตั้งแต่ชุดที่หนึ่งเลยพญามโนปกรณ์ที่เจษฎาเนี่ย
โอ้ ย เออ เออ โอ้โห
นะติดคุก
เออ
ไปอยู่ตายเมืองนอก แล้วจนถึงวันเนี้ย
เออ โอ้ยเชื่อเลย
คำว่าสุจริต
เออ
ลองหาให้ผมหน่อยเลยครับสุจริต
เออเออ
เสียสละ
ไม่เคยมีอืม
เสียสละ สามัคคีเอาวันนี้เอาเรื่องคำสามัคคีก่อน
อืม สามัคคีครับ
สามัคคีก็ เมื่อก่อนเขาก็อยู่ด้วยกันแล้ว ภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
โอ้โหคอหอยกับลูกกระเดือกเนี่ย
อยู่ในโปสเตอร์ใบเดียวกันครับ
เออ
อยู่ใน กวนก๊อปเดียวกันครับ
ใช่ครับ
เล็กจนไม่รู้จะ แคบจะไม่จะแคบยังไงแล้วร้องเพลงที่เดียวกันครับ
ใช่ครับ ครับกินเหล้าด้วยกันครับ
แล้วก็ร้องคาราโอเกะด้วยกันครับคนหนึ่งก็ดีดสีตีเป่าคนหนึ่งร้องเพลงกันสนุกสนาน
อ่า
นะ เหตุเกิดก็ไม่นานนี้เองนะฮะแล้วจากนั้นมาก็ เอากัญชา ถูกกฎหมาย
อ่า อ่าอ่า
พอต่อไปพอภูมิใจไทยออกปั๊บ
อ่า
เพื่อไทยก็บอก กัญชาผิดกฎหมาย
อ่า
รู้สึกวันนี้จะผิดกฎหมายอยู่นะรู้สึกจะเป็นผิดกฎหมายถ้าเพื่อเป็น เอามาทำกันสู่15นี่ผิดกฎหมายอยู่ตอนนี้
คาบลูกคาบดอกครับพี่ ตอนแรกเนี่ยตอนที่ ท่านนายกหนูไปเนี่ย เขาทำให้เป็นผิดแล้วร้านเตรียมตัวปิดกันหมดตำรวจเตรียมจะไปจับแล้ว พอบิ๊กหนูกลับมานายกหนูกลับมาแม่งเปิดหมดแล้วแถวนี้
เปิดหมดแล้ว
เปิดหมดแล้วหมดเปิดหมดแล้วครับ
ไฟเขียวจ้าอีก
เปิดหมดเลยนี่แถวนี้หมดเลยครับมันชวนผมไปสูบบ่อยๆเลยเดินบ้าน
ตอนนี้ก่อนจะไป รัฐบาลที่แล้วก็บอกจะเอาโป๊กเกอร์ไปกีฬา
ไปเรื่องไปการกีฬาแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
เออ
ทำกันมาจนเป็นเรื่องเป็นราวจน อนุมัติแล้วอ่ะ
อนุมัติแล้ว
ถึงขั้นตอนรายละเอียดแล้วนะฮะ แต่วันนี้จะเอาตรงข้ามอีก ต้องถามว่า ความสามัคคีของพวกเองอยู่ที่ไหนวะประเทศกัน เดือดร้อนมหาศาลเนี่ย
ต้องถามพี่เดชเลยว่าเขาทะเลาะกันแล้วผมกับพี่เดชไปเกี่ยวอะไรเขาอะ
ก็เราก็จนไปจนหากินยากเย็นแสนเข็ญทีวีเคยเปิดหลายชั่วโมงก็ตอนนี้ชั่วโมงก็ต้องจำกัดเพราะสู้ไม่ไหวเพราะ
เออ ใช่
ท่านบรรณวิทย์เคยมีคนมาเป็นโฆษกก็ต้องเป็นโฆษกเอง
เออ
save ไว้ก่อน save cost ไว้ก่อน
เจ๊ก็ ถูกต้องถูกต้อง
save cost ไว้ก่อน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนรถมา5 ปีแล้วมั้ง
อ่า
นะ ก็มันไม่มีรายได้
อืม
ตอนนี้ผมมาจากเมืองกาญใช่ไหม
ฮะ
หรือว่าผมไปเที่ยวภูธร
อืม
ไม่มีสินค้าสักตัวที่ขายได้นะพืชไร่
อืม ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย
โอ้โห
ตั้งแต่ข้าวเป็นต้นเลยจนถึง
ฮะ ฮะ
อะไรอะไรมันเจ๊งหมด
อืมอืม
มันเจ๊งนี่เพราะอะไร เพราะคนที่ไม่มีหน้าที่ต้องขายข้าวเอาข้าวมาปรับปรุงเป็นไอ้นู่นไอ้นี่
อืม
เอาข้าวโพดใส่กระป๋องเป็นอาหารสัตว์อะไรก็อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
อ่า อืม
แต่รัฐบาลมัวแต่ทะเลาะกัน
อืม
ไม่เสียสละ ไม่สุจริตแล้วก็ไม่สามัคคีทั้งสามคำมีคำว่าไม่อยู่หน้าหมด
อืม อืม
เราก็ไม่รอด แล้วก็ไม่รู้จะไม่รอดไปแค่ไหนเพราะขณะนี้อีก8 เดือนนี่คือสุญญากาศละ
อืม
เป็นสุญญากาศทางอำนาจนะ เพราะไม่รู้ว่าอีก4 เดือน8 เดือนข้างหน้ามีการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงรัฐ
อืม
ธรรมนูญจะไปเขียนอีกกี่ปีจะเป็นยังไงอีกไม่มีความมั่นใจว่ารัฐธรรมนูญที่จะออกใหม่เนี่ย ที่จะร่างกันมีสสรตามที่พรรคประชาชนอยากได้อยากทำเนี่ย มันจะออกมาหน้าตาไงเราต้องไปรออีก2 ปีนะ เพื่อจะรอรัฐธรรมนูญใหม่ว่าหน้าตาเป็นไงนะเราต้องอยู่ในความสุญญากาศทางอำนาจเนี่ยติดต่อกันยาวนานคือ3
ถูกต้อง
ปีนะ
อืมใช่
3 ปีนี่เท่ากับอายุสงครามยูเครนเลยนะ
เออฮะ
มากกว่าสงครามยิวกับอาหรับอีก
อ่า
มันเป็น3 ปีที่เราจมดิ่งเลยนะ
อืม
จมดิ่งไปสู่ความไม่เรียกว่า ไม่รู้จักว่าจะฟื้นยังไง
อืม
ขณะที่เป็น3 ปีที่เวียดนามเขาก็จะพูดไปแล้วเขาจะมี 10%
อืม
ไอ้อะไร ไอ้ GDP เนี่ย
โอ้โหไปเยอะมาก
ฮะของเรานี่2 1.8 2 1.8 แล้วปีนี้คุณอนุทินเคยพูดไม่รับปากไว้ว่าใน4 ปี8ใน4 เดือน8 เดือนเขาเนี่ย เขาจะทำ GDP อยู่ที่ไหน นี่คืองานของเขานะ
ใช่ครับ
เรือนั้นมันล่มอยู่แล้วอ่ะ แต่เขา วันนี้เขามาเป็นรัฐบาลวันนี้มันเป็นรัฐบาลที่ไม่สมประกอบนะถ้ามีขาก็ขาไม่ถึงข้าง
เป็ดง่อย
นะแต่ไองานที่เป็นนโยบายนี่อย่างเงี้ยอย่างโป๊กเกอร์อะไรเนี่ย เขาก็ต้องถามว่า มันเสียหายอะไร
แล้วกลุ่มคนเล่นมันนิดเดียว
ฉะนั้น มวยก็พนันได้
มวย
นกกระจอกไพ่นกกระจอกก็พนันได้
ได้ ได้
ไก่ก็ตีกันได้
ไพ่ตองไพ่ไทยได้
วัวลาวก็ตีได้
ไพ่ไทยได้
ผสมสิบก็ตีเล่นได้
ได้
เขาเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นเรื่องใหญ่ได้ไง และตัวเองก็ รัฐบาล140 เสียง
ครับ
แต่ว่าไอ้การที่โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายเนี่ยมันมาจากรัฐบาลที่มี250กว่านะ
และอนุมัติไปแล้ว
ฮะเขามาจาก ถ้านับเอาว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเขาก็มาจากเสียงเกินครึ่ง นะแล้วก็ผ่านกฎหมายมา แล้วรู้สึกว่าครั้งนั้นก็เรื่องกฎหมายนี้ก็ไม่ได้ถูกค้านด้วยเท่าไหร่ด้วย
ใช่
นะ ไม่ได้ถูกค้านจาก ไม่ได้ถูกค้านมากมายอะไร
ไม่ได้มีอะไรค้านเลยคนก็เห็นด้วยว่าป๊อกเกอร์เนี่ยตามสโมสรสมัยก่อนราชตินามัยสมาคมเนี่ยมันก็เล่นกันโดยทั่วไปอ่ะ
ก็ต้องถามว่า คุณอนุทินเนี่ย ไม่เคยเล่นการพนันนะ
อ๋อ
เขากับผมรู้จักกัน
เออ
เขาคงไม่กล้าบอกว่าไม่เคย เพราะ
<laughs>
เรารู้จักกันดีเพราะนั้นคำว่า
เออ เออ
ไม่เคยคงไม่กล้าพูด
เออ
นะ เพราะว่า เขาเล่นกอล์ฟมันก็ต้องมีติดไปนวมอยู่แล้ว
เอากอล์ฟไม่พนันพี่เดชบอกผมหน่อยเล่นยังไงเล่นไม่ได้
ไม่สนุกมันไม่สนุกมันไม่สนุก
เล่นไม่ได้
คือการพนันเนี่ยมันไม่ใช่ความชั่วร้ายนะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่คนโง่
อืม
ไปวอดวายแต่คนฉลาดไม่มีใครตายเพราะการพนันนะ
อืม
คนฉลาดไม่เล่นนะ คุณบรรณวิทย์ซื้อหวยกินรวบครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้ทำไม่ได้ <laughs> เราแต่นี่
ลอตเตอรี่ล่ะรัฐบาล ก็ไม่ซื้ออีก
ไม่เคยจำไม่ได้เลยอ่ะเออ
ก็นั่น ผมก็เหมือนกัน นะ ถ้าเผื่อ ไอ้การพนันเนี่ยมันมากมายมหาศาลเราจะต้องเห็นการพนันเนี่ยขาย เป็นพันใบเป็นแล้วเป็นพันล้านใบละไม่มีการพนันนี่เป็นเรื่องของการที่เราต้องสอนเด็กตั้งแต่ละเด็กนักเรียนให้มันรู้จักว่าอะไรดีอะไรไม่ดีการพนันต้องให้รู้เช่นเห็นชาติเลยว่าถ้าคุณเล่นการพนันเพื่อ
อ่า
entertainment เพื่อการผ่อนคลาย relax มันเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าจะเล่นเอารวยเนี่ยไม่มีทางให้เขาเห็นว่าทุกการพนันเนี่ยมันจะมีการเก็บค่าตงค่าหัวเนี่ย 35% 40% แล้วมันเป็นไปด้วยกลโกงสารพัด
อืม อืม
ให้เขารู้ว่าการพนันเนี่ยถ้าคุณไปเล่น เพื่อจะให้ความมั่งคั่งมั่งมีเนี่ย คุณไม่มีวันนั้นน่ะตอนนี้พอมันหมดคนก็เลิก ยัง มาเทียบอีกทีก็มาเทียบแบบบุหรี่
อ่า
ตอนเด็กๆเราก็บุหรี่เป็นเครื่องหมายของชายชาตรีใช่ไหมโอ้โหมาโบโลใส่หมวกปีกกว้างขี่ม้าเท่อวดสาว
อ่าประเทศเลยเออ เออ เออใช่
ถ้ากินไปกับผู้หญิงเที่ยวผู้หญิงก็ต้องมีบุหรี่วางสูบบุหรี่มาแวะแต่มาวันนี้เป็นคนป่วย
เออ เออ เออคนป่วย ไปดูหนังอเมริกันยุคมาริลินมอนโรอ่ะมันผู้ชายมันสูบบุหรี่ผู้หญิงก็สูบบุหรี่เออ
แล้ววันนี้กลายเป็นคนป่วยแล้วมีใครสูบบุหรี่วันนี้
เออ
น้อยมาก ใช่ไหม
เออไม่มีเลยนะ
ไม่มีน้อยมากเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งอันพลน้อยเนี่ยไอ้พวกเราเนี่ยไอ้พวกรัฐบาลเนี่ยชอบเอาเป็นเรื่องใหญ่ไง
อืม
แต่เรื่องใหญ่จริงๆสึกไม่ทำสึกไม่ทำเราก็เลยอยู่ท่ามกลางความทะเลาะเบาะแว้งคือไม่สุจริตไม่เสียสละและก็ไม่สามัคคี
เออ อืม
มาตลอด วันนี้ คุณอนุทินเนี่ยต้องรู้ว่า ต้องรู้จักเขาเรียกอะไรดีว่าการ ส่องกระจกชะโงกดูเงา
อ๋อ
เอ็งเขาโงกนี่เอ็งเป็นนายกเหรอวะ
เออ
ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่ นายกทำมาจากการรัฐประหารนี่เขาไม่มีใครมีนายกมา โดยที่ต่ำต้อยอนาถาอย่างนี้นะ
มันไปไม่ได้อะครับมันไปอันเนี้ยไม่เรียกระบอบประชาธิปไตยด้วยผมไปถามอาจารย์ไอ้ที่มันสอนประชาธิปไตยมันบอกประชาธิปไตยแปลว่าเสียงข้างมากจะต้องเป็นใหญ่
นี่จะมาเดินวิ่งจะมาวิ่งจะมาก็คุณเป็นอัมพาตนอนติดเตียงอยู
อื่ ม
คุณเป็นนายกที่นอนติดเตียง ใช่ไหม แล้ววันนี้คนที่ตั้งคุณมากำลังด่าคุณหยงเหยงหยงเหยงทั้งอาทิตย์เนี่ย
เออ
แล้วก็ชี้ความผิดพวกคุณมากมายมหาเขาด่าไปพวกเขาก็เสื่อมด้วย
เออ เออ
เพราะเขาเสื่อมเลือกออกมา
เออ
เนี่ย วันนี้ พรรคประชาชนก็กำลังกู้พารากันเป็นการใหญ่เพราะก็โจมตีกันเป็นมากมายทวงกันอย่างเดียวทวงว่าเฮ้ยให้ยุบสภานะแต่ว่า
เออ
เขาก็ลากไปจนถึงวันที่31 มกราคม
ก็เขาบอก
4 เดือนเต็ม
4 เดือนอ่า
ครั้งแรกบอกเราไม่เกินแม้แต่วันเดียวโอเคแล้วก็ต้องมีการวิธีไปอีก4เดือนมัน8เป็น8
อ่า
เดือนที่เราอยู่ในสุญญากาศเลยก็จะมีการเลือกตั้งข้างหน้านะ
อืม อืม
แล้วผมก็ ตกวันนี้เราก็จะอยู่ในความที่เรามืดทึบไม่มีแสงสว่างที่ปากอุโมงค์เราก็ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร
อืม อืม
แต่พวกเรียกว่า คนป่วยเนี่ย ใช่ไหมคนป่วยเนี่ย รัฐบาลเป็นง่อยรัฐบาลป่วยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ จะมาทำเรื่องเยอะแยะไปหมดนะผมว่า วันนี้มาถึงบอกนายกหนูเกล้าส่งสัญญาณกองทัพขจัดภัยเขมรให้หมดจากประเทศไทย โอ้โหนี่วันนี้คุณพูดวันไหนแล้วก่อนหน้านั้นคุณบอกไมตรีคุณจะต้องเสริมไมตรีกับเขมรก็ไม่กี่วันเอง
เอาแล้วคุณบอกยกเลิก MOU แน่นอนมาถึงบอกว่าทำประชามติแปลว่าไม่ยกเลิก
ฮะ
อืม
ก็นี่ไงไม่กี่วันบอกว่าแถลงเลยว่าเรื่องไมตรีจิตกับ กัมพูชาจะต้องเป็นเรื่องหลักของเขา
อ่า อ่า
ในการแก้ปัญหาภายใน4 เดือน
อืม
ก็พูดเหมือนทรัมป์พูดอะถ้ากูเป็นประธานาธิบดีกูจะหยุดสงครามในวันเดียว
อืม
แล้ววันนี้เท่าไหร่ล่ะ แล้ววันนี้เพิ่มอาวุธให้ยูเครนส่งอาวุธให้ นาโต้ คนละเรื่อง
คณะกรรมการ Nobel Prize ออกประกาศมาว่าอย่าไปหวังนะเรื่อง Nobel Prize อ่ะไม่ให้
โบราณก็บอกคนพูดไม่จำ
เออ
คนฟังไม่ลืม
เออ
แล้วทีนี้คนฟังไม่ลืมแล้วเพราะโอ้โห มัน memory กันอยู่ในมือถือกันสารพัดเลย
ใช่ใช่ใช่
นะแล้ววันนี้ถ้าบอกว่า ถ้าว่าเอาความโกหกพกลมเนี่ยเป็นจรรยาบรรณนะ โอ้โหคุณรู้ไหมว่าพี่หนูแกไปตั้งนานแล้วนะ
เออใช่
แกโกหกไปแล้วกี่เรื่องไม่รู้
โอ้ไม่รู้กี่เรื่องนะ
จำไม่ติดเลย
อืม
ผมไม่เอาพรรคภูมิใจไม่เอาพรรคก้าวไกลอย่างงู้นอย่างนี้
เออเออเออ
นะ ถ้าเอาใครโกหกต่อพับลิกเป็นผิดเป็นจรรยาบรรณนะ ผู้นำไม่ควรโกหกผู้นำไม่ควรพูดความเท็จ
เออ
ถ้าเอาตรงนี้เป็นจรรยาบรรณนะนักการเมืองไทยไม่เหลือเลย
เออ หมดเลย
ไม่เหลือเลยสักคน
เออ
เศร้ามาก
อืม
ไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ไปทำงานที่ควรทำซะ วันนี้ คุณมีเวลา8 เดือน กำลังพูดกันเรื่องการปฏิรูปตำรวจง่ายนิดเดียวท่านธรรมวิทย์
ครับ
แยกตำรวจมาซะอย่าให้เป็นข้าราชการปกติ
อืม
ถือเป็นข้าราชการ ที่มีหน้าที่ เรียกว่า
เหมือนศาลเหมือนศาล
อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยแล้วก็
องค์กรมีการเลยเออแยกย้ายกันเองเอาเองเลยเออ
เงินเดือนคูณไปเลย
เออ
คนตำรวจวันนี้ถ้าได้10,000 กว่าก็เป็น30,000 กว่าแต่การเข้าตำรวจยากกว่าเก่าต้องมีคุณธรรมมีบทบาทในการต้องสอบเสริมมากขึ้น
เออเป็นสามเมือง อ่าครับ
ส่วนอธิบดีกรมตำรวจให้มันเดือนละล้านไปเลย
เออ
ปีละ12 ล้านอยู่2 ปี24 ล้านให้เขาไปเพราะสิ่งที่เขาได้วันนี้มากกว่าอยู่แล้ว
เออ อ๋อใช่ใช่ <laughs> ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตำรวจดี ตั้งกฎหมายก็ดีด้วย
อืม
ถ้ากฎหมายดีประเทศจะดีตาม
อืม
ผมว่าก็แค่นี้เอง
อืม
ถ้าคุณจะปฏิรูปประเทศเนี่ยคุณไปแก้ข้าราชการของคุณเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะข้าราชการแรกสุดคือตำรวจ วันนี้เราก็ทางศาลท่านก็ยกไปอีกแบบหนึ่งเลยมารายเงินลงเงินเดือนท่านก็อยู่สบาย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ย ลูก ครอบครัวตำรวจเนี่ยฮะรัฐบาลต้องดูแลให้หมดเพราะเขาเป็นคนเดียวที่ออกไปจากบ้านแล้วตายได้
อืม เออใช่
ใช่ไหม
ใช่
เขาออกไปเขามีสิทธิ์ไม่ได้กลับบ้าน
สูงด้วยนะ
ฮะ
ยืนโบกรถอยู่ตูมอะไรกันน็อกแล้ว
และเป็นงานตายที่ไม่มีธงชาติคุมศพเลยนะ
เออเออใช่ ใช่
แต่เขาก็ตายในหน้าที่นะตายเพื่อ
อ่าอ่า
พิทักษ์กฎหมายตายเพื่อคนเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ความจริงเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นลูกเนี่ยหนูเนี่ยมิกกี้เมาส์เนี่ยจะอยากเป็นมิกกี้เมาส์เนี่ย
อืม เออ
ช่วยเอาพวกนี้เมื่อคุณจ่อหัวคิวไปในส่วนที่มันดีแล้วนะรัฐบาลอื่นจะแก้ไม่จะต้องตามไป
อืม
วันนี้คุณเอาแต่ว่า คุณเจาะหัวเลยว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้พืช รัฐมนตรี พาณิชย์ออกมาจ้าจ๋า ขายฝันกันเยอะแยะ แต่วันนี้คุณทำได้แค่บทนำนะเป็นคำนำนะคุณอย่าไปทำเรื่องยาว
อ่า
คุณเป็นสารบัญคุณเปิดไปเลยว่าโอเค
อืม
สินค้าเกษตรทั้งหมดจะต้องถูกบรรจุในแพ็คกิ้งที่สามารถจะเก็บไว้ได้หลายปีสามารถส่งออกได้ส่งเหลือไปช่วยเหลือนานาชาติได้ถ้าสหประชาชาติมีการภัยพิบัติเกิดขึ้นที่ไหน
อ่า
แม้กระทั่งในยูเครนก็ดี ในกาซาก็ดี วันนี้ ถ้าเราเอาอาหารของเราเนี่ยใส่กล่องให้หมดเลยให้หมดเลย
อืมอืม
ข้าวที่มันเป็นปลายข้าวกับต้นข้าวคนไทยกิน เราไปปลูกข้าวหอมมะลิได้นิดเดียวไม่พอกินในประเทศแต่ข้าวที่ไม่ใช่หอมมะลิกลายเป็นข้าวเหลือเบิร์นขายใครก็ไม่ติดแล้วบอกไม่เป็นไร แพ็คนิ่งนะ อ้าวบอกเอาเงินหลวงมาประชาชาติเอาเงินมาสหประชาชาติเอาเงินมาแล้วก็ส่งไปช่วยกาซา
อืม เออเออ
ส่งไปช่วยพวกยูเครน
อืม
ที่ไหนมีปัญหาเดือดร้อนก็เอาเงิน UN ไปหรือเราส่งไปเองก็ได้
ครับ อ่า
นะเพราะเราก็แจกฟรีทีละหมื่นล้านอยู่แล้วอะ
อืมก็โอ้โหนี่แจกเยอะมากนะเออเออ
ใช่ไหม เราก็เอาเงินหมื่นล้านมาเอาไป พอเราเอาข้าวไปเราซื้อข้าวชาวนามาหมื่นล้าน
อ่า
ชาวนาก็จะขายข้าวได้
อืม
หมื่นล้าน ไอ้หมื่นล้านเราก็จะรัฐบาลก็ไหนนั่นก็แจกฟรีแล้วนี่ก็เอาส่งไปเลย
เออ
ส่งไปช่วยประเทศยากจนทั้งหลายแล้วก็ประเทศที่มีปัญหาเดือดร้อน เบิกเงินอเมริกันได้ก็เบิกเบิกจีนได้ก็เบิกขอให้จีนช่วยซื้อข้าวไทยไปส่งไปแจกเจิกหน่อยเพราะว่า
อืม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  อืม
งานวันนี้ การเริ่มต้นภายใน4 เดือน8 เดือนเนี่ยคุณต้องหาหัวข้อ
อืม
ที่จะเอาไปหาเสียง ถ้าคุณมาคราวหน้า
อืม
ถ้าคุณสามารถประกอบร่างได้เป็นรัฐบาลใหม่
อืม
สิ่งที่คุณทำเป็นสารบัญไว้เนี่ยมันจะถูกทำทั้งหมด
อืม
นี่คุณเข้ารายละเอียดเลยรวมมากระทั่งเรื่อง
เออ
โป๊กเกอร์
เออ
โอ้
แล้วอยู่ในนโยบายรัฐบาลแถลงเลยปะโทมันแค่กีฬาคนเล่นไม่กี่คน
หนู นี่คือหนูนะ
เออ
นี่คือหนูนะ เนี่ย คือคำว่าหนูเนี่ยมันก็เล็กอยู่แล้วนะแล้วจะไปคิดอะไรที่มันเล็กกว่าคำว่าหนูได้ไงใช่ไหมโอ้โหผมไม่เข้าใจเลยว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาควรทำอะไรด้วยซ้ำ
อ่า อืม นั่นน่ะสิฮะนั่นน่ะสิฮะ นั่นน่ะ ไอ้ที่ควรจะทำก่อนอย่างที่พี่เดชว่าไปขายอะไรต่ออะไรเนี่ยดูให้ดีเพราะเขาบอกเลยคุณมีเวลา4 เดือนเนี่ยคุณเล่นกอล์ฟมีแฮนดิแคปนะ เขาไปปั๊บบอกรัฐบาลเหลืออายุ3 เดือนกว่า เขาไม่คุยกับพี่เดชหรอกครับเขาบอกเดี๋ยวรัฐบาลหน้ามาดีกว่า
นายกหนูประเดิมงานแรกต่างประเทศเยือนสปป.ลาว 15 ตุลาก่อนบินมาเลร่วมเวทีสุดยอดโอเค
อืม ฮะ
ร่วมเวทีสุดยอดคุณไปได้
เออ
แต่ขอโทษ ใครก็จะฟังคุณ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
คุณเป็นลาวเนี่ย
เออ
ลาวเขาเป็นรัฐบาลอยู่มา40 ปีแล้วนะ
เออ
แล้วเขาจะไอ้รัฐมนตรี4 เดือนเนี่ย เอา4 เดือนกับ40 ปีไป
เออ
มันห่างกันเท่าไหร่เขาจะไปฟังเขาก็แค่นั้นแหละ
แล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วกลับมาคุณก็เปลี่ยนแล้ว
อ้าวแล้วถ้าเผื่อวันนี้หนูไปบอกกขคงไอ้1 2 3 4 5 อ้าวแล้วเราก็บอกว่าถ้าทักษิณมาก็5
อ่า
6 7 8 9มันคนละเรื่องนะกูไม่รอดีกว่า
เออ เออ เออ
ระหว่างที่เรารอคุณหนูอยู่เลือกตั้งใหม่รัฐบาลใหม่ ชาวบ้านตายครับ
ครับ
ชาวบ้านตาย
ธนาคารแห่งประเทศไทยเริ่มบอกอีกแล้วว่า เอาเงินไปแจกเนี่ย ช่วยเศรษฐกิจ GDP เพิ่ม0จุดนะครับไม่ใช่1นะครับ0จุดเลย0จุดเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
ผมว่านี่เขายังให้เกียรติเกินไปนะ0 จุดเนี่ย
อ่า
มันจะไปเซเว่นหมดนะ
เออแน่นอนพี่แน่นอนอ่ะ
ก็ 400 500วันดูเบิกได้400 500 400ไปไหนอ่ะซื้ออะไรก็ไม่ได้เมื่อเราเข้าร้านสะดวกซื้อเท่านั้น
เออเออเออ เออ
แล้วพอเข้าไปเสร็จ มันก็กลายเป็น เหล้ายาปลาปิ้ง
เออ
ก็ของกินมันมีอยู่แล้วประเทศไทยมันไม่มีใครหิวเนี่ย
ใช่ครับฮะ
ใช่ไหมมันก็กลายเป็นของฟุ่มเฟือยเหล้ายาปลาปิ้งเพราะว่าข้าวปลาอาหารพวกเราไม่เดือดร้อนเนี่ย
อืม ใช่
เราไม่มีเงินกันเลยเราก็อยู่กันได้ข้าวปลาอาหาร
อืม อืม
ตอนนี้ก็กลายเป็นเหล้ายาปลาปิ้งไป
อืม
แล้วก็บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายมหาศาลก็ผมจำได้สมัยรัฐบาล มาร์กนะ ก็มีพรรคภูมิใจไทยอยู่ ถนนปลอดฝุ่นได้ไหมกี่แสนกี่หมื่นเกือบแสนล้าน
โอ้โหอะไรเอาน้ำฉีดกันอะไรกันขึ้นบนอากาศ
ถนนปลอดฝุ่น แล้ววันนี้เป็นไงก็ยังปลอดฝุ่นอยู่เลย
อ๋อเรียบร้อย
ก็ยังเหมือนเดิมคือนักการเมืองเราเนี่ยนะ ชอบทำอะไรก็ได้ที่มัน
<laughs> อืม
ให้เงินมันมาไปแล้วมัน ฟุ้งๆมันกระจายกระจายกระจาย
อืม อืม
ไม่อยู่เป็นกลุ่มก้อน แล้วก็เนี่ยแค่4 เดือนเนี่ย งานที่เขาทำเนี่ย มันไม่ใช่งานที่คนควรทำเลย งานเล็กๆน้อยๆไปหมด ควรจะเจาะเลยว่าความเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจเนี่ย ทำฟุตบอลดังมาแล้ว
อืม
จากฟุตบอลที่อนาถาในเมืองไทยเนี่ยอ่อนด้อยวันนี้กลายเป็นฟุตบอลระดับ เก่งที่สุดในอาเซียนแล้ว
แล้วฟุตบอลภูมิภาคได้เลยเนี่ยอาเซียนเนี่ย
ฮะแล้วก็ ประชาชนเนี่ยกลับมาให้ความสนใจกับฟุตบอลมากมายมหาศาล เป็นความสำเร็จก็ทำเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
ทำเรื่องใหญ่ๆไปเลย นะแล้วก็ ถ้าเอาความสามารถในการสร้างฟุตบอลเอามาสร้างประเทศชาติผมว่า สติปัญญาอย่างเนวินเนี่ย ถ้าเขา กลับเนื้อกลับตัวนะไม่เป็นยี่ห้อยอย่างเก่านะ
ครับ
ผมว่าเห็นหน้าเห็นหลังนะ
อืมโอ้โหเพราะว่าอย่าลืมนะสวก็ของเขาเออ
เพราะเรามองหน้าตาคนในรัฐบาลวันนี้ที่จะทำงานแทนเนี่ยไม่มีเลยนะ
อืมอืม
เนวินครั้งหนึ่งคือมือขวาของทักษิณนะ
โอ้โหเดินนำหน้าช้างเลยอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแล้วผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์ด้วยอย่างฟุตบอลใช่ไหม
อืมอ่า
เขาเปลี่ยนบุรีรัมย์
อืม
ให้กลายจาก จังหวัดที่ยากจนที่สุดนะให้เป็นจังหวัดที่มีที่ดินราคาแพงมาก
อืม เออ
เขาตาม อย่างบรรหารสร้างสุพรรณ
อ่า
เนวินก็ไปสร้าง บุรีรัมย์แต่นี่บอกว่า
บุรีรัมย์
อ้าวคุณสร้างประเทศไทยสิ วันนี้ให้กำหนดหัวข้อว่าคุณจะพาประเทศไทยไปทางไหนเหมือนที่คุณสร้างฟุตบอลผมอยากเห็น ในหัวข้อในการจะสร้างชาติของเขาผมจะปรับปรุงตำรวจยังไง
อืม
นะฮะจะลดกระทรวงลงไหม
อืม
2,600,000 ล้านที่เป็นเงินเดือนข้าราชการอยู่เนี่ย จะแก้ไขยังไงจะลดจำนวนลงยังไง จะทำให้แบบไหนวันนี้ อเมริกาเรียกประชุมนายพลทั้งโลกเลย ไปรวมกันที่เวอร์จิเนียไงเนี่ย แล้วก็บอกว่า นายพลทั้งในอเมริกาทั้งหมดมีอยู่ประมาณ800 นาย
ครับ
ทั้ง
ทั้งประเทศ
โลกนะ ทั้งโลก
ทั้งโลก
อยู่ที่ไปทำงานอยู่ทั่วโลกมี
มีทั้งที่
800
มีทั้งที่ฮาวายมีทั้งที่ยุโรป
ฮะ แล้วเขาบอกเขาจะลดลงอีกประมาณสัก 30%
ครับ
จาก800มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก500
ครับ อืม
แล้วมาดูบ้านเรานะบ้านเรามหาอำนาจทางนายพลจริงๆ
โอ้โหสี่ดาวเพียบเลยรวมทั้งผมด้วย
เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ไหม
<laughs> เออ
อย่างเขาบอกเอาก็ พอกระทรวงรัฐมนตรีต่างประเทศ พูดปังปังต่อไปนี้นายพลต้องไม่ลงพุงต้องสลิม
อืม
ใช้กฎหมายเดียวกันหมดผู้หญิงผู้ชายไม่ได้ถ้าอ้วนไปต้องลด มี standard เราก็เคยทำมาแต่มันก็ไม่ต่อเนื่องใช่ไหม
อืม ไม่ตอนนี้ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้ก็
ครับ
ลงพงคุยกันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมเนี่ยเขาเนี่ย
โอ้โหเยอะแยะเลย
ขนาดเขาเป็นรัฐบาลถาวรนะ
อืม
ก็ยังเจาะหัวข้อให้เห็นเลยแล้วเขาก็อยู่ได้อีกแค่4
อืม
ปีแล้วปีต่อไปก็ไปไม่ได้นะเพราะมันครบ8 ปี
เขาไปเขามันจะรู้ก่อนแล้วนี่ชัดดาวแล้ว
ฮะ เนี่ยเขายังทำเลย
เออ
แล้วนี่รัฐบาล4 เดือน
เออ
ไปคิดอะไรก็ไม่รู้จะทำนู่นทำนี่ไม่หมดโอ้ยกล้าว แต่ความจริงกล้าวนี่เป็นภาษาของนักข่าวหนูคงไม่ได้ก้าวหรอก
อ๋อ อ่า
นะ
ก้าวเสียงดังนะเสียงดังเสียงดัง
ไม่ครับเพราะหนูก็ไม่เคยก้าวกับใครอยู่แล้ว
เสียงดังแล้วบอกผมไม่เอา MOU แต่ไม่กล้ายกเลิก
ก็ เพราะหยกหยกนี่ก็ไอ้ MOU เนี่ยผมว่าเขาไม่กล้าหรอกเพราะว่าถ้าเขาไปยกเลิกเองโดย วันหนึ่งมีรัฐบาลใหม่มาเขาจะกลายเป็นคนทำ ใช้อำนาจ
ในทางที่ไม่ชอบ
ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
โดยไม่ชอบฮะ
นะเพราะวันนี้รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยก็จิ๊ดเดียวนะตัวเล็กนิดเดียวนะ
ใช่ใช่ฮะ
แค่ผัดก๋วยเตี๋ยวก็ตายแล้วอะ
เออ
แค่คุยกับฮุนเซนก็เจ๊งอะ
เออ
แทนที่ฮุนเซนเจ๊งกลายเป็นเราเจ๊งเองอะ
เราเจ๊งจะกลายเป็นเราเจ๊งเองฮะ
เนี่ยฮะ แล้วก็เอาคนอ่อนแอไอ้คนที่ไม่รู้ภาษาเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยมันก็เหมือนกับวันเนี้ย ถ้ากลับกันนะ ลูกเนวินชื่อชัยชนกเนี่ย
ใช่ชัยชนก
ชัยชนกออกมาบอกว่า ผมยังไม่ทันทำงานเลยมีคนให้สินบนผม 40ล้าน 40ล้านต่อเดือนแล้ว
40 ล้านต่อเดือน เออ
อันนี้ถ้าเป็นอุ๋งอิงตายเลยนะ
ตายเลยฮะตายเลย
ใครวะ
อ่า
เอ็งเอามาให้ได้เพราะเอ็งต้องรู้ว่าใครเป็นคนมาหาเองเขาคือใคร
อ่า ประชาธิปัตย์เก่าโอ้โหตัวร้ายเลยเนี่ยเอาแล้วจะไปยื่นแล้ว
ใช่ไหม
ฮะ
เขาคือใคร
ฮะ
เอ็งต้องรู้ดิ
ครับ
ใครวะถึงจะ ใครวะคือคนนั้นแล้วคุณรู้ได้ว่ามัน40 ล้านนอกจากคุณจะได้ยินและคนที่ได้ยินเนี่ย คุณต้องเอาเข้าคุกดิ
อ่า
เพราะคุณเป็นรัฐบาลแล้วอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
อ่า
คุณเป็นเจ้าที่รัฐแล้วเนี่ย
อืม
การมา ติดสินบน40 ล้านถึงว่าถึงจะไม่ยังไม่ได้มาจริงๆมันก็ถือว่าติดแล้วนะ
ติดแล้ว
ความผิดมันสมบูรณ์ตั้งแต่เองเสนอแล้ว
ใช่แล้วระหว่างที่ยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเนี่ยมึงอย่ามาจับกูนะ
นี่ดีแต่เป็นลูกเนวินนะถ้าเป็นลูกทักษิณไปแล้วนะ
เออ ไปแล้วไปแล้ว ทัวร์ลงเลยอ่ะ
เนี่ย เราก็อยู่ในอุโมงค์ไปอีกพัก
อีกพักหนึ่งเดี๋ยว เบรกที่สอง น่าดูฮะน่าดูเลยเรื่องเรากับเขมรแต่ดันมีจีนเข้ามาเกี่ยวนะครับพักสักครู่ครับ
มีจีน